เมื่อพุ่มบาดเจ็บสาหัสนอนหายใจโรยรินอยู่ในป่า บุหงาจึงรีบไปตามหมอมารักษาแม่พุ่มทันที เกื้อเข้าไปประคองแม่พุ่มเอาไว้ด้วยความเป็นห่วง ดูเหมือนแม่พุ่มจะมีอะไรจะพูดกับเกื้อบางอย่างแม่พุ่มต้องการสั่งเสียเรื่องบุญญาว่าบุญญาก็คือคุณหนูแก้วตาแน่นอน พุ่มยอมบอกความจริงเรื่องนี้กับเกื้อเพราะเธอคิดว่าเธอคงไม่รอดแล้วเป็นแน่ไม่นานบุหงาก็พาหมอมารักษาแม่พุ่มเอาไว้ได้ทันแม่เดือนแม่พุ่มบุหงาและเกื้อต่างหนีกันมาจนมาอยู่ในที่ปลอดภัยและบังเอิญได้เจอกับคุณไพลินคุณไพลินเล่าเรื่องราวให้แม่เดือนฟังว่าแม่อิ่มเป็นคนร้ายที่เผาเรือนเมื่อ10 ปีก่อน เมื่อแม่เดือนรู้แบบนี้แล้วจึงกลับไปยังเรือนพร้อมกับบุหงาและขอให้คนใช้ที่ชื่อว่าชื่นไปตามคุณพระมาพบเธอที่นี่หน่อยเพราะเธอมีเรื่องจะบอกบางอย่างแม่ชื่นไม่ต้องกลัวฉันหรอกฉันไม่ใช่คนร้ายแม่ชื่นช่วยไปบอกคุณพระให้มาหาฉันที่นี่ได้ไหมพร้อมกับกำชับว่าอย่าบอกใครว่าเธอและทุกคนยังไม่ตาย คุณเดือนทำแบบนี้เพื่อที่จะต้องการพาคุณพระออกมาและพาไปหากับคุณไพลิน ชื่นจำยอมทำตามคำสั่งของคุณเดือนเมื่อชื่นเจอกับคุณพระที่เรือนด้วยท่าทีตื่นตระหนกและหวาดกลัวอะไรบางอย่างอยู่ลึกๆคุณพระที่เห็นแม่ชื่นดูมีสีหน้าวิตกกังวลอย่างมากจึงย้อนถามไปว่ามีอะไรหรือเปล่า คือแม่ชื่นอึกอักเหมือนคนติดอ่างชั่วคราวคุณพระเห็นแบบนั้นก็ยิ่งอยากรู้มากขึ้นจึงถามว่าอะไร แม่ชื่นพยายามตั้งสติก่อนที่จะบอกว่าคุณเดือนบอกอีฉันว่าขอให้คุณพระออกไปพบเธอข้างนอกเรือนหน่อยเจ้าค่ะเพราะคุณเดือนเธอไม่อยากให้แม่อิ่มรู้ว่าเธอและคนอื่นยังไม่ตายเจ้าค่ะ คุณพระที่ได้ยินดังนั้นจึงคิดที่จะไปหาแม่เดือนและนำคนไปจับแม่เดือนกลับมาเพื่อที่จะพาไปรับโทษทางการ เมื่อคุณพระได้เจอกับแม่เดือนแม่เดือนก็บอกให้คุณพระตามมาเพื่อที่จะพาคุณพระไปเจอกับใครบางคนแต่แล้วคุณพระที่รู้ความจริงทุกอย่างคุณพระกลับไม่เชื่อแม่เดือนคุณพระจึงจะจับแม่เดือนแม่พุ่มและแม่บุหงากลับมาที่เรือนแต่กลับจับได้แค่แม่พุ่มคนเดียวเท่านั้นแม่เดือนและแม่บุหงาหนีรอดไปได้ ส่วนเกื้อก็อยู่ดูแลคุณไพลินเพื่อปกป้องคุณไพลินให้ปลอดภัยเพราะตอนนี้คุณไพลินก็เป็นพยานปากสำคัญที่จะพาไปชี้ตัวคนร้ายให้คุณพระได้ตาสว่างสักทีส่วนแม่อิ่มก็ยิ่งถลำลึกหนักยิ่งขึ้นไปอีกสิ่งที่อยากจะคาดคั้นความจริงบางอย่างจึงทำทีย้อนถามแม่ของเขาไปว่า เล่าเรื่องตอนที่คุณเดือนฆ่าคุณพริมกับพี่ดวงให้ฉันฟังอีกหน่อยสิ อิ่มทำทีเฉยเฉยบอกไปว่าแม่ไม่อยากเล่าแล้วศิลเหตุการณ์มันน่ากลัวมากศิลที่รู้ทันจึงย้อนกลับไปว่ามันน่ากลัวหรือว่าแม่กลัวว่าจะเล่าไม่เหมือนเดิมงั้นเหรอพอได้แล้วศิลอิ่มเหลืออดทนไม่ไหวที่ลูกชายกำลังกล่าวหาเธอจึงพลั้งมือตบหน้าลูกชายเข้าไปเต็มแรงศิลหน้าชาและพยายามอดกลั้นความรู้สึกเจ็บปวดและต้องฟังคำแก้ตัวของแม่ของตัวเองที่พยายามโกหกเขามาตลอดเรื่องที่แม่เป็นคนวางแผนลงมือฆ่าทุกคนศิลจึงต้องการทำอะไรบางอย่างเพื่อขัดขวางไม่ให้แม่ของเขาไปฆ่าใครได้อีก เหตุการณ์เริ่มที่จะวุ่นวายไปกันใหญ่เมื่อบุญญาแอบหนีออกมาหามาลัยยังกระท่อมกลางป่าเพื่อเล่าเรื่องคนร้ายที่บุญญาสงสัยว่าน่าจะเป็นแม่อิ่มไม่ใช่คุณเดือน บุญญาที่ไม่อยากให้แม่อิ่มทำหน้าที่ดูแลเรือนจึงคิดว่าจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเปิดเผยตัวตนของเธอให้ทุกคนได้รู้สักทีจึงบอกกับมาลัยไปว่ามันถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องกลับไปเปิดเผยตัวตนว่าฉันคือใคร ซึ่งในตอนนั้นอิ่มที่แอบตามมาก็เพื่อที่จะมาดูให้แน่ใจว่าบุญญาคือคุณหนูแก้วตาลูกสาวของคุณไพลินจริงหรือไม่แม่อิ่มได้เห็นกับตาว่ามาลัยเรียกบุญญาว่าคุณหนูจึงทำให้แม่อิ่มมั่นใจแน่นอนแล้วว่าบุญญาก็คือคุณหนูแก้วตาจริงๆอิ่มจึงคิดว่าต้องรีบฆ่าบุญญาให้ได้แต่บุญญากลับเข้ามาในเรือนพร้อมกับมาลัยและบอกกับคุณพระว่าเธอคือคุณหนูแก้วตาลูกสาวของคุณไพลิน ซึ่งก็ทำให้แม่อิ่มไม่พอใจมากแต่ก็ต้องแสร้งทำเป็นยินดีกับการกลับมาของคุณหนูแก้วตา เดือนและบุหงากลับมาหาคุณไพลินและเกื้อที่ไม่เห็นแม่พุ่มจึงร้อนใจจะรีบออกไปตามหาแม่พุ่มและช่วยแม่พุ่มกลับมาให้ได้แต่แล้วอิ่มกลับลงมือจัดการแม่พุ่มไปเรียบร้อยแล้วโดยใช้มีดเล่มเดียวกับที่ฆ่าพิมพ์กับดวงแทงแม่พุ่มจนถึงแก่ความตายในที่สุด แล้วแม่อิ่มก็โยนความผิดไปให้กับแม่เดือนอีกตามเคย ส่วนคุณไพลินที่เห็นว่าแม่อิ่มฆ่าคนในเรือนอย่างไม่กลัวบาปกรรม คุณไพลินที่แค้นใจอย่างมากจึงพร้อมกลับไปเผชิญหน้ากับแม่อิ่มแล้ว เพราะแม่อิ่มมีแค่ไม้ติดไฟจะมาสู้อะไรกับปืนกระบอกนี้ที่เธอได้มาจากโจรป่าพวกนั้นไพลินลั่นไกออกไปหนึ่งนัดพร้อมกับตะโกนออกไปว่าตอนนี้กูกลับมาละมึงไม่รอดแน่อีอิ่มเมื่อคุณไพลินมาถึงเรือนแม่อิ่มเห็นคุณไพลินกลับมาพร้อมกับปืนจึงไม่กล้าทำอะไรคุณไพลินคุณไพลินจึงบอกให้คุณพระเรียกทุกคนให้มารวมตัวกันคุณไพลินจึงบอกกับทุกคนว่าแม่อิ่มนี่แหละคือคนร้ายวางเพลิงเผาเรือนเมื่อ10 ปีก่อนจึงทำให้คุณพระตาสว่างหายโง่สักทีเถอะและไม่เชื่อแม่อิ่มอีกต่อไปแล้วอิ่มจึงจับตัวบุญญาเอาไว้เป็นตัวประกันศิลและเกื้อจึงพยายามเกลี้ยกล่อมแม่อิ่มให้หยุดทำเรื่องไม่ดีสักทีและหาจังหวะตอนที่แม่อิ่มเผลอช่วยบุญญาไว้ได้ เมื่อทุกคนในบ้านรู้หมดแล้วว่าแม่อิ่มคือคนร้ายแม่อิ่มที่เจ็บแค้นจึงเผยปมในใจให้กับคุณพระได้รู้ ที่ฉันทำไปทั้งหมดก็เพราะคุณพระนี่แหละมีฉันเป็นเมียคนแรกยังไม่พอคุณพระยังมีคุณไพลินคุณเดือนแม่พุ่มและคุณพิมพ์เข้ามาอยู่ในเรือนอีฉันเป็นเมียคนแรกกลับไม่ได้ถูกยกย่องเหมือนอย่างเมียคนอื่นสินลูกของอีฉันก็เป็นได้แค่ลูกชายที่ไม่ได้รับการเชิดหน้าชูตาเหมือนอย่างลูกของเมียคนอื่นๆอีฉันจึงต้องกำจัดทุกคนเพื่อให้สินลูกของอีฉันขึ้นมาเป็นใหญ่ แม่อิ่มยอมรับว่าเป็นคนฆ่าลูกชายของแม่เดือนและวางเพลิงเผาเรือนหวังกำจัดคุณไพลินและพ่อของคุณไพลินด้วยอีกทั้งยังเป็นคนวางยาคุณพระมาตลอดรวมถึงทำร้ายดวงจนบาดเจ็บสาหัสอีกคนแม่อิ่มยอมรับทุกอย่างว่าที่ทำลงไปก็เพราะสินคนเดียวคุณพระทั้งผิดหวังและเสียใจที่เข้าใจว่าแม่อิ่มเป็นคนดีและเป็นเมียที่ห่วงใยเขามากที่สุดแต่กลับเป็นเมียรักที่คิดที่จะฆ่าเขาเพื่อต้องการให้ลูกของตัวเองได้ขึ้นมาเป็นใหญ่ซึ่งในตอนนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจรอจับกุมตัวแม่อิ่มไปรับโทษแต่แม่อิ่มกลับไม่ยอมถูกจับง่ายๆได้คว้าไม้ติดไฟขึ้นมาโยนใส่ทุกคนเพื่อป้องกันตัวแต่แล้วแม่อิ่มกลับถูกไฟครอบตัวเองจนถึงแก่ความตายในที่สุดทุกคนต่างตกใจเป็นอย่างมากสินรู้สึกผิดและเสียใจอย่างมากในสิ่งที่แม่ของตัวเองทำลงไปเพื่อให้เขาได้ขึ้นเป็นใหญ่เขาไม่ได้ต้องการแบบนั้นเลยสินตัดสินใจที่จะไปจากเรือนหลังนี้แต่คุณพระกับคุณไพลินก็ขอไว้ทุกคนต่างให้อภัยสินเพราะรู้ว่าสินไม่ได้มีเจตนาไม่ดีทั้งหมดเป็นเพราะแม่อิ่มคนเดียวแม่อิ่มได้รับผลกรรมที่ตัวเองทำไว้อย่างสาสมจึงทำให้แม่อิ่มต้องมาพบกับจุดจบแบบนี้ บุงหาเข้ามาปลอบใจสินกับการจากไปของแม่อิ่มสินที่รู้สึกดีกับบุงหาจึงสารภาพรักเธอและขอเธอแต่งงานหลังจากเหตุการณ์เลวร้ายจบลงผ่านพ้นไปบุญญากับเกื้อที่ต่างมีใจให้แก่กันและกันเกื้อเองก็สารภาพรักกับบุญญาไพลินเห็นความดีของเกื้อจึงยอมให้ทั้งคู่ได้คบหากันในฐานะคนรักบุญญาสินและเกื้อต่างช่วยกันดูแลกิจการของคุณพระต่อไปสุดท้ายสินก็ได้แต่งงานกับบุงหาส่วนบุญญาก็ได้แต่งกับเกื้อและพวกเขาก็ครองรักกันอย่างมีความสุขและต่างช่วยกันดูแลกิจการแทนคุณพระกับคุณไพลินต่อไปชั่วกาลนานเทิน จบบริบูรณ์ หากคลิปนี้ผิดพลาดอะไรไปผมต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ